เราได้เค้กแล้วค่ะทุกคน พร้อมกับเทียน เทียน วันเกิดค่ะ มันเป็นเทียนพรรษานะ สวัสดีค่ะ ทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำ เซอร์ไพรส์อย่าบอกใครนะคะ วันนี้เราจะมาทำเซอร์ไพรส์ให้กับพี่สาวค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ห้างโรบินสันนะคะ แต่ว่า ตอนนี้ไม่รู้ว่าเขาอยู่พี่สาวแกอยู่บ้านหรือเปล่านะคะ เราจะไปซื้อเค้กค่ะ เพราะว่าธรรมดาแกไม่ค่อย เพราะธรรมดาก็ไม่ค่อยซื้อให้อยู่แล้ว ก็ เราไม่ค่อยมี <laughs> ก็ไม่ได้ซื้อไม่ค่อยซื้อของหรือว่าซื้อแบบอะไรให้แกนะคะ ส่วนมากก็มีแต่พี่สาวเป็นคนซื้อให้น้องตลอดเลย แต่วันนี้ขอทำภารกิจหน่อยนะคะ ว่าจะสำเร็จไหม จะไปซื้อเค้กให้แก เดี๋ยวเราไปเข้าห้างเลือกดูเค้กด้วยกันค่ะทุกคน ไปค่ะ ไปค่ะ ตามล่าหา ใครจะเลือกเค้ก สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปตามหา ด้วยกันนะคะ ทุกคน ไปค่ะ ให้เขากล้องเลือกนะ เขากล้องเลือกไหม เขากล้องเป็นคนเลือกนะ ให้เขากล้องเลือกเค้กให้ป้า ไหนเอาไหน ไม่เอาเนี้ยเนี่ยสวย นางฟ้าไงก็ให้คุณหมอ นี่ก็เด็กไง ไม่อยากได้เนี้ย สีฟ้า เอานี้แหละ ชอบสีฟ้ามาก เป็นไงบ้างครับ แม่อยากกินอันนี้มากเลย ให้ตัวอุ่นๆ เดินทางมาจาก ศรีสะเกษ ตาบวมมาก มีคนใจดีพามาซื้อของ ป๊าป๊าสายเปย์
มาเที่ยวน้องเอลซ่า
ฮะ เดี๋ยวแวะซื้อไก่ก่อน เราได้เค้กแล้วค่ะทุกคน พร้อมกับเทียน เทียนวันเกิดค่ะ มันเป็นเทียนพรรษานะ เทียน เพราะมันหาไม่ได้ ที่จริงมันก็ เราเล็กก็ได้นะ แต่เราแบบวันเกิดพี่เราทั้งคนไง ทั้งทีไง เราก็เอาไม่เหมือนใคร เก๋ไก่สักอย่าง <laughs> มืดไหมคะทุกคน ตอนนี้กำลังเดินทางเข้าบ้านหมู่บ้านนะคะ เราต้องวางแผนกันก่อน แกยังไม่ลงรถนะ แกยังไม่ลงรถ แต่ว่าให้ป้าลงรถก่อน เอาไหมโอเคไหม ให้ป้าดูว่าแกอยู่หรือเปล่า
อ่า
ถ้าอย่างนั้นไอ้แผนไม่สำเร็จนะ <laughs> ไม่รู้ เผื่อเราไอ้นี่ไปแล้วเขาไม่อยู่ทำไงอะ เอ้าจะอยู่ไหมเนี่ย ต้องลุ้นค่ะทุกคน เพราะเห็นแกบอกว่าแกจะไปเที่ยว แต่เราไม่รู้ว่ายังไง แต่วันนี้คือวันเกิดของพี่สาวนะคะ แล้วพี่สาวคนแกก็ไม่อยู่นะ ไปค่ะทุกคน โอ้ยตื่นเต้น นั่งอยู่หน้าบ้านเราน่ากลัวจังเลย
โอ้ยพี่โอนั่งอยู่นี่
เงาดำๆตะคุ่มตะคุ่ม
นี่
ไม่แต่ก็จอดเลย จะเป็นไรไป เขาไม่รู้หรอก ไปไปแล้วแกก็นั่ง
จอด
ตรงนี้ป้าโอแกนั่งอยู่ตรงนี้นะคะ ทุกคน โอ้แกนั่งตรงนี้นะอันนี้ลุงเอิบนะคะ นั่งลุงนั่งอยู่ตรงนี้ ป้านั่งอยู่ตรงนี้ เขารอเรากินข้าวอยู่
จุดเทียนเลยแล้วปะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
กินเค้กกินเค้ก
Happy birthday to you.
วางแผนตั้งแต่อยู่ใน
Happy birthday to you.
โอ้ยไอเซล มากินเค้กไอติมลูก
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday.